อะไรวะ
74เอา
อุ้ย
ดีมาก
ยัง
นี่การเล่น
ยังวะ ฮะไม่ไร
เห็นดิ ไปไม่ได้ 84เอ้ย
ใหม่
58
เจ้าฟัง
โอ้ยเจ้ยไว้
โอ้ยมันตายแล้ว 28
ส่ง มันเกือบเลย
ไปปัด
ปาด
โอ้ย 78เอาดีหรอ
ดังแล้วทาง
ก็ 8แต้มเดียว ตอนนั้น
แก่ลูกนี่
เอ้ย นี่
แดง
ครับ
โอ้
เฮ้ย
ยเล่นแบบสมบูรณ์ยอม
นี่หยังเลย
แค่เข้า
ง่ายเลยเย็น ผมไปจอ
โอ้ยยัง เฮ้ย
อุ้ย
อยู่เงี้ยเลยกินได้ไง
ยอดโอ้ย
ปล่อยมาปล่อยเขาเตะเลย
ไว้
เอ็ดโอ้
เฮ้ยโอ้ ย
ย98โอ้ทำไมไม่จังสั่ง
เดี๋ยว ยัง
เย่
โอ้ย
08โอ้ยตกมาตกคนกันเลย
เนี่ยแบบสมประจอมวะ
มันขึ้นตกข้าวเดียวเลย สูงคนเลย
เร็วเร็ว
มาแล้ว ไว้
เดี๋ยว
แปลกวะ
90
ไอ้กิ๊บโจ้ยังไงมาถ่ายหลุม
เอ๊ะ กล่องเอาอันตัว
ไหน
โอ้ยไม่เห็นว่าตัวกูบอก
แบบดีใช่ปะ
กูหันหน้าเสือไปกูได้กินดิ
แดง
โอ้ย
โอ้ยตัวกันเดี๋ยว00
เอาผมเป็นอัน ผมเลยวิทยาศาสตร์การกีฬาดิ
อ่ะครับ10
1-0
เสือพ่อจะเสียบสิ
แมนอยู่ออกอีนี่เนี่ย
ออก ออกแกยังเอา เฮ้ยตัวบอกออก
โอ้ออกเนี่ย
ออกจะได้ออกกูหัน
โอ้ยออกก็ปล่อยออกนี่
2-0
นี่ออกกันได้
ต้องไป ใส่บัตรเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ย
ได้นะได้นะง่ายๆดีมาก
แดนบัตร ไอ้นี่เอาเรื่องนี่อะไรครับทุกคน เฮ้ยมัน0-1บ่
เพื่อนมันดีแต่ว่าลูกร้องกันมักแตก
90 91 91 91
เก่าได้มาเก่าอ่ะดิ
เอาหัน18 12 12ว่ะ
0-0
ก็คือสูสีกับเขาเดี๋ยววะ
เอา
เฮ้ย
ต้องเฮ็ดสูสีมึงได้บัด
เฮ้ย
ต้องเสือมาย่อยแง่ได้บัด
ถ้าผมเสียบปัก
เฮ้ยเต้ย
2
สองเท่า
2
มาถึงครับ
แดงเร็ว ยกขึ้นมาแดง
โอ้ย
เอ๊ะ
โอ้ย ไม่ได้เจ๊แล้วไม่ได้ป้อความเจ๊อะไร
หายกูตาย 3-2สวย
เอาไปไหม
เฮ้ย
แดงออกสวยแดง
นี่อย่างนี้อย่างนี้
4-2
เย็นของขวัญไป
เกมไปเกมไป
เอาแม่
เฮ้ย เรียบร้อยอีกแล้วนั่น
เดียวเลยเฮ็ดปาดเอ้ย
เหยียบมา ไปแจงไป
ดี
เห็นแล้วลูกนี่
เอาส่งด้วยส่งด้วย
ไปสวยเลยเยี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง ไม่โดนเพื่อนขาดจะดูมึงหันหลัง
3-4
ทำได้ยังไงห้อง
เก็บไปเก็บไปเสียบตาม
เดี๋ยวพอขามแล้ว โอ้ยห่างไหน
โอ้ย
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยเฮ็ดป่านเฮ็ดป่านนี่
ยังวะ
สวย
เออ โอ้ ที่ได้แห่งด้วย
มันตัวมันทันเว้ย
แปลกเลยอีบ้าที่ได้
4 เท่าอยู่สาม
ดีสาม
กูถอยมาบักไกลนึกว่าเขาสิเตะแห้ง
โอ้
เรียบร้อยเฮ้ยโอ้ย
ใครยึดสองเรากำลังควบคุมทิศทางกันได้นะ
อย่าดึงตาไป
มาศูนย์
ไปหนึ่งศูนย์
ยิบใส่ลูกเจ้าถือแจ้งหา
ไป ไปเยอะทำไม่เสียแข็งนะครับ ไปเงินมาเดี๋ยวมาเนี่ย
ขึ้นอยู่
อยู่รถคันสกูปปี้สีขาว
เอา ขาดเลย ยังเมื่อกี้นี่
มีอย่างมันยังเดี๋ยว ยังเขาไป
เดี๋ยว
เพราะอะไรวะ
ยัง
โอ้ยเขาเจ๊ถือคนนี้ก็
ไปยังงงอยู่
โอ้ยเสียวใส่เพื่อนหนึ่งเมื่อกี้
ไม่เกมเหรอ ฮะ
1-0 หลง
อยู่ 1-0
1-0
ทีมเหรอ
เอ้า เฮ้ย
อุ้ย
ออกห้าม
เรียบร้อยพ่อไป
เอ้
โอ้ย
ย
นี่แม่ไป
ข้ายืนเบิ่งครับ
สูงอะไรอยู่ เก็บผ้าก่อน
อยู่ในเกียร์รถน่ะ
2-0
เกียร์รถ
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไรเดือน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ้าวบักดูไม่เอา
เอาเอาจุดไก่กันมั้ง
ห้องรู้เสียบัว
เอาจริงเหรอดึงราคาได้เกมแรก
เสียเลยวะ เสียแค่นี้บ่
นี่ละเอ๊ะทำเป็นเท่า
เออไม่ได้
ทำไง
ถอยมาถอยมา
เชื่อ บอกแล้วว่าหัน
เดี๋ยวต้องขึ้นมาเฮา เอ๋บ่สะดวกว่ะ
1-0
แต่กว่าวะ
เนี่ย
ไป
เฮ้ยเพื่อน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเลยเจ็ด
เชื่อ
เฮ้ย
ฮ่า
ไป
เดี๋ยวนะ
<laughs>
อย่ามาไหมอย่ามาไหม
โอ้ย
โอ้ยเราบอกอย่าเราเตะเลย เตะมันก็ถึงตายเลย
เรียนเรียนเรียนดู
ไงเดี๋ยววะ ผมเตะก้อนนั่น นอนเจ็บเกี้ยงอีนี่ ว่างกันนอน ปวดที่ปลายเลย
2-1บ่
ตาเบียดหัวเบียดหัวกันนะ
2-1
เจ็บให้น้ำ เจ็บให้น้ำ
แบบหอยหัว
เฮ้ย
3-1
คันเดียวไม่เป็นไรเลยคนเดียว หายเลย
ไงเด้อ
3-1
ออกออกออก
จะว่าเด้อ
โอ้ยมา
สวยเด้อ นี่ก็ส่งกับบัวเนี่ย
การข้อ
สาม
2-3
ฟังมาแล้ว
สวย
เฮ้ยเปิด
แรงเร็วโทษโทษ
มาแล้วแล้ว
เย้
โอ้ย ยังวะ แป๊กเสีย
4-2 สวย ไหวดีวะ
โอ้ เบลเปลี่ยนสีอีก
เดี๋ยวคือเห็นไหมซื้อแบบ ว่า
5-2
มันมาเตะหมู่บ้านมันไม่เห็นเก็บ
สวยเลยปล่อยเลยลูกนี่
คนดู
ยังก่อนนะ เป็นไผมาเตะหมู่บ้านเขาบอกไฟ เด็ดอยู่นะ
3-5 มา
ไม่ก็กองไม่เห็น
เอ้ย
ครับ
มาแล้ว เร็วเร็วเร็ว
มา
เดือดได้
เป้าบ่จับโอ้
ยังวะ
ยังไงล่ะไป
เตะหยอดครับ
ไหนล่ะ
4-5
ถึงตัวดีเอง
เตะหยอด ไปไป
เอ้ย
เฮ้ย เอากระดงว่า
แกงเตรียมของเลย
เอ้ย
ไปไป
ส่งเลย หาลูกดิใส่ ตั้งแต่เก่า โอ้เขาออกไปแล้วอ่อนปลาอ่อนเข้าไปเลย ผลไหม
ตก
6-5
มันล่างมาเลี้ยงเป็นลาดปลาแล้วนะ ตัวแห้งเลย แซ่บ
6-5
แย่เอา
ว่าไงยับ
ไอ้เหี้ยสวัสดี
หรือว่าเฮาบ่เสียค่าไฟ
อันหลังก่อนเลยทาง
7-5
ไม่ได้พอเสีย เอ้ย
เฮ้ย
แปด
ใส่ใส่
ยกแก่ละมาดิเอาดิ เอ้ย
อุ้ย
สวย
เก้า
แดงเข้ามาอีก
เอ้ย
แดงเร็ว โอ้ ลง
เดี๋ยวครับ เออ ได้แบบแห้งศูนย์ โอ้เป็นตัวอย่างเลย เป็นมือ คือเลย ลงมาได้ป่ะ
โอ้ยเหนื่อยหมดเลย แดงเร็ว
เออได้เหรอ
โอ้
หนึ่ง
แล้วไอ้แดง
1-5
ยังครับ
รักกันอีกแล้ว
ต้องหา
ตอนมากๆรถเก๋งขาวยังอยู่ปะ
อยู่
อาจารย์ปะ
อาจารย์ละ
ผู้ชายผู้หญิง
ปล่อยเลยเป็นการเขาซื้อแรงครับ
ผู้หญิงผู้หญิง นี่สร้างสีมันยุ่งอะไรสร้างสีก่อนเลย
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
2-0วะ
2-5
เหมือนมืดมาเลยวะ
มาแล้วมาแล้ว
6-2
ยังโหดเหมือนเดิม
มาแล้ว
มา
เปิด
โอ้ยไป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  เอามา บล็อกเลยบล็อก
เสียบ
เร็วไป
เฮ้ย ไปกันดิไปดิ
ไป
เอ้ย
เอา ช่วยช่วย
เย็บปัดบาด บักเอว
อย่างเดียวนี้เขาจะทำเขาเลยมันทำกันดิ
3-6บ่
ใช่เลยใช่เลย อัดที่ผ่าน
มามา
ถึงนี่
ยอดนั่นนั่น
อายุ
เฮ้ย
ครับ เจ็ด เอาไปเลยจิ๊บจิ๊บ
7-3
เดี๋ยวแป๊บนึง
เปิด
เปิดโอ้ย
ในการมาเลยเฮ้ย สวย
โอ้เหมือนสวน
ว่าไงน่ะ
นี่บอกแล้ว
ว่าไง
เอ๊ะบ้าโอ้ยดอกนี่
โอ้ย โหดจังวะ
มาแล้วเขามาแล้วไปแต่เขา
8
เตี้ยโหดขนาดเลยตับเลย
เจ็ดสาม
8-3
เปิดสวย
ด้วย
โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องสวย
มาไป
เอามา
แล้ว
เต็มมาห้อง
สวย
ไปเลยไปเลย มา
นี่ เว้ยวันนี้
ยังวะ
9-3
เก้าสาม
ไปว่าถึงเลยว่าไง
แบบจัง
เฮ้ย
บอกเลยแทง
โอเค
โอ้ย
ตับเท้าอีกที
หายแล้วนี่ หายแล้ว เอาเก็บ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 มา
การสุดท้ายพุทธิห้าม
4-9
เก็บได้บัตรเก็บได้บัตร เอ้ย กินได้กินได้
เก็บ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  ไปแล้วครับฝนจะตกครับ
เก็บตัวทำหัว
เก็บตกห้ำแล้ว
ได้
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
ตัวไปหาน้ำ